สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ สัปดาห์นี้นะนะครับ เป็น สัปดาห์ที่หลังจากที่เซตเนาะนะครับ ค่อนข้างตกลงนะครับ มาหลายอาทิตย์แล้วนะครับ จากการที่ ตัว เรื่องของการระบาดนะครับระลอกล่าสุดซึ่งเป็นสายตาไอ เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้าง น่ากลัวนะครับ แต่ว่า จุดที่น่าสนใจก็คือ ตลาดหุ้นเนาะเหมือนไม่ค่อยจะ ตอบสนองกันสักเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนรอบแรกนะครับที่ ลงมาเนี่ยนะครับจาก หนึ่งพันห้าร้อย ลงมา หนึ่พันหนึ่งร้อย คือเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในเวลาแค่ เดือนสองเดือนแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอเริ่มมีการระบาดนะครับ แต่ละรอบเนี่ย รอบเนี้ยนะครับเป็นรอบระบาดที่ ค่อนข้าง เยอะแล้วก็รุนแรงที่สุดนะครับ ถึงขั้น สถานพยาบาลแทบจะไม่พอกันเลยนะครับ ก็ <coughs> จุดแตกต่างนะครับของรอบนี้กับรอบนี้นะครับ ก็คือรอบนี้นะครับยังมีวัคซีนแล้วก็ยังมีความหวังนะครับของการรักษานะครับ ก็ปกติเนาะนะครับ ก็จะผมจะชอบเข้าไปดูเว็บไซต์ของ กระทรวง อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์การวิจัยนะครับ ก็เขาจะมีสรุปมาทุกวันนะครับ เป็นอินโฟกราฟิกมาให้ นะครับ จุดที่อยากให้ติดตามเนาะนะครับ ก็คือ <coughs> การระบาดระลอกนี้นะครับ มาพร้อมกับ เอ่อต้องเรียกว่าการ มานะครับ วัคซีนนะครับ มาช้าหน่อยแต่ก็ ก็มามากันเรื่อยๆแหละนะครับ จุดที่น่าสนใจนะครับที่เราต้องดูก็คือ จังหวัดภูเก็ตนะครับ ซึ่งฉีดวัคซีนไป เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยนะครับ ของประชากรการระบาดเป็นยังไงกับ แต่เนี้ยมัน ไม่ค่อยไม่ค่อยมีการระบาดนะครับ มา มานานละนะครับ ที่น่าสนใจคือตรงนี้ดีกว่านะครับ ก็คือ กทมนะครับ กทมเนี่ย ฉีดเข็มแรกและส่วนใหญ่ก็เป็นแอสตราแหละนะครับ ขึ้นมาก็คือณวันที่สิบสองเนี่ยนะครับ ตัวเลขเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้ารวมปริมณฑลด้วยก็จะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับ ก็ประชากร สิบสี่ ล้านคนนะครับ คือผมว่าในอีกสักเดือนหน้านะครับ เนี่ยสิ้นเดือนเนี้ยก็อาจจะถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องดูก็คือตัวเลขการระบาดนะครับ เฉพาะในกรุงเทพเนี่ยเขา เอ่อ เริ่มเริ่มมีพัฒนาการนะครับ หรือว่าตัวเลขเขาติด แต่ว่าติดไม่ได้เพิ่มขึ้น เยอะหรือเปล่านะครับ อะไรอย่างนี้คือถ้าเกิด สมมุติติดแต่ว่าติดไม่เยอะนะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ซึ่ง ซึ่งซึ่งซึ่งรอบนี้นะครับ เท่าที่ดูนะครับ อันนี้ลอง ลองพลอตมาดูเนาะนะครับ ตึกตึก นะครับ <coughs> นั่งทำตัวเลขอยู่เมื่อคืนนะครับ โอเค นี่ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด นะครับ ผมพลอต ผมไปเก็บข้อมูลนะครับ ในช่วงที่เริ่มฉีดวัคซีนวันแรกนะครับ ก็ต้องเรียกว่าพอฉีดนะครับ จากนั้นก็เราเห็นภาพของผู้ติดเชื้อนะครับ เริ่มกระจายไปต่างจังหวัดมากขึ้นนะครับ ในที่กรุงเทพนะครับ ก็มีการระบาดแหละ แต่ว่าขึ้นมาในความชันที่น้อยกว่านะครับ ก็หวังว่านะครับ หวังว่าตัววัคซีนนะครับ จะเอาอยู่นะครับ สายพันธุ์นี้ก็คือค่อนข้างโหดร้ายเหมือนกันนะครับ โอเค ก็อันนี้เนาะ ต้องเอาเอาใจช่วยนะครับ ทั้งคุณหมอด้านหน้านะครับ แล้วก็ในแง่ของเอ่อการจัดหาวัคซีนนะครับ คือผมว่าตลาดเนี่ยเขามองเห็นแบบนี้แหละนะครับ ก็เลยตลาดหุ้นเลยไม่ค่อยไม่ค่อยตกมากนะครับ แต่ว่ากว่าจะถึงเหตุการณ์ที่มันจบน่าจะอีกสัก สองสาม เดือนนะครับ น่าจะเห็นตัวเลขนะครับ ผู้ติดเชื้อค่อยๆน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับ หวังว่านะครับ หวังว่าจะเป็นแบบนั้น ทีนี้หัวข้อวันนี้นะครับ มาจากการเห็น paper ตัวนี้นะครับ ไหนว่า <laughs> เปิดไปเยอะไปหน่อยนะฮะ เอส ซี บี อี ไอ ซี หาไม่เจอซะแล้วนะฮะ จ้ะ ดีฮะ โอเค เข้าไปดูอันนี้มานะฮะ ตึกตึกตึก อันนี้เป็นเรื่องของ Data นะครับ เขา เขาสรุปมาค่อนข้างน่าสนใจนะครับ คือเศรษฐกิจบ้านเรานะครับ นี่ครับ หนี้สินก็เยอะอะไรก็เยอะเนาะ แต่ว่าไอ้ความมั่นคง ไอ้ในเรื่องของภาค ภาคการส่งออกนะครับ เขาเริ่มขยับตัวขึ้นมานะครับ นี่ก็ทำมาเป็นกราฟิกสวยๆเลยนะครับ นี่มูลค่าการส่งออกนะครับ เติบโตจากฐานต่ำนะครับ <laughs> เออ ฐานต่ำมาแหละนะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับ ก็น่าจะเริ่มโตได้ตามเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวนะครับ บ้านเรานะครับ ส่ง จริงๆมันมีสัญญาณเรื่องการส่งออกเนี่ยนะครับ เริ่มฟื้นตัวมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วแหละนะครับ ส่งออกไปไหนนะครับ ก็ส่งไปที่สหรัฐ แล้วก็ยุโรปนะครับ หลักๆ ทีนี้นะครับ ที่ ที่โตหลักๆบ้านเราก็ ก็โตนะครับ ซี เอ็ม วี อาเซียนก็โตนะครับ เพราะนั้นแปลว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มมีการกลับมาแล้วนะครับ ลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ ค้นคำว่า global พี เอ็ม ไอ เนาะ ลองดูของ Bloomberg ก็ได้นะครับ ทำเป็นกราฟิกสวยดี โอเค เราก็เริ่มเห็นภาพแล้วล่ะนะครับว่า ทั้งโลกเนี่ยนะครับเริ่มมีการฟื้น นะครับ เมื่อกี้เราเห็นภาพเนาะก็คือในส่วนของอเมริกานะครับ ยุโรป แล้วก็ทางแถบอาเซียนต่างๆนะครับ อเมริกาก็ฟื้นนะครับ ยุโรปนี่คือ ฟื้นแบบเขียวปีกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะนั้น ไอ้หุ้นอะไรที่เกี่ยวกับส่งออกเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งฝั่งเอเชียนะครับ รู้สึกว่าจากที่เริ่มฟื้นนะครับ แต่ก็ยัง ตอนนี้นะครับก็เริ่ม drop ๆลงมาแล้วนะครับ โดยเฉพาะจาก จีนเนาะนะครับ จากที่เคยแบบ จะเขียวอยู่แล้วจะเขียวอยู่แล้วนะครับ ก็เริ่ม drop ๆลงมานะ เพราะฉะนั้น เรา ซึ่งปัจจัยหนึ่งนะครับที่ที่กดลงมาเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของการระบาดการระบาดของโควิดนะครับ แล้วก็ มันก็เลยทำให้เศรษฐกิจเนี่ยยังฟื้นตัวได้ไม่ค่อยเต็มที่กันสักเท่าไหร่นะครับ ยิ่งอินเดียเนี่ย โหระบาดแรงๆนี่คือ ถึงขั้นเป็นแดงกันเลยในทีเดียวนะครับ มาเลเซียเวียดนามนะครับ โอเค เพราะนั้น แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราอาจจะเห็นเรื่องของการ ชะลอตัวในอนาคตอันใกล้เนาะนะ เพราะว่า มันก็คงไม่ได้ฟื้นกันแบบ เร็วอะไรกันขนาดนั้นนะครับ เขาว่าที่มันฟื้นมาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการ restock นะครับ ก็คือ ช่วงนี้นะครับไม่ได้ทำการผลิตอะไรของก็ขาดนะครับ แล้วก็ พอ เริ่มเปิดเมืองเริ่มอะไรมาก็ต้องตุนของใหม่อะไรของใหม่ก็เลย เราเลยเห็นราคา commodity นะครับที่มันค่อนข้างสูงขึ้นนะครับ ทีนี้กลับมาดูที่เมืองไทยกันบ้างนะครับ ก็มาดูว่าสินค้าตัวไหนเนาะนะครับที่ เอ่อมัน ฟื้นตัวค่อนข้างดีนะครับ ก็พวก พวกพลังงานนะครับ ก็โตดีแร่เชื้อเพลิงนะครับ เกษตรแปรรูปนะครับ ก็ยังโตนะครับ สินค้าเกษตรนะครับ ก็โตฮะนะครับ ก็ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ อุตสาหกรรมนะครับ ส่วนใหญ่หุ้นบ้านเราก็จะอยู่ในนี้ซะเยอะ พวก เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ โต หกสิบเปอร์ อิเล็กทรอนิกส์ เคมีภัณฑ์นะครับ โตขึ้นเกือบแบบเท่าตัวเลยนะครับ แล้วก็ auto ฮะ ที่น่าสนใจก็คือ กลุ่ม auto นี่คือเติบโตเกือบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ก็ฐานต่ำแหละนะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็น เป็น เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองมาดู หุ้นในกลุ่ม auto ดูนะครับ ว่างบเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ เอ่อ ต้องเป็นตัวนี้ นี่ เอ่อ เดี๋ยวนะ dollar sign สิ เออ ครับ เริ่มจาก auto นะฮะ เราเราก็เห็นเนาะว่ากลุ่ม auto เนี่ยมันเป็น เอ่อเทรนขาขึ้นนะครับ มาได้สักพักหนึ่งแหละนะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็น ประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับ กลุ่ม auto เป็นขาขึ้นนะครับ มาดูหุ้นไส้ในนะครับ อย่างพวก เอ เอช แซด นะครับ เอ เอช รู้สึกว่าจะขึ้นมานะครับ เราเริ่มเห็นกำไรกระโดดนะครับ จากนั้นก็จะเริ่ม เริ่ม drop ๆนะครับ มาตามเซตนะครับ Z นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ ค่อนข้าง แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยนะครับ เริ่ม เริ่ม เริ่มขยับมานะครับ แล้วก็ Stanley นะฮะ อันนี้จะไม่ค่อย ไม่ค่อยมี volume กันสักเท่าไหร่นะครับ ก็พอกระดิกกระดิบแต่ว่า โดนตบมานะครับ แล้วมาดูฟอกหนังนะครับ ไอ เอช แอล เป็นยังไงบ้างนะฮะ เริ่มฟื้นนะนะครับกำไรเริ่มฟื้นแต่ว่าราคาก็คือเริ่มโดนตบลงมาเนาะนะครับ ทีนี้มาดูในเซตกันบ้างนะครับ ว่าเขา มองแต่ละตัวเนี่ยยังไงนะครับ อ่า เริ่มบวกขึ้นมานะครับ เอ เอช นะครับ ปีนี้ก็จะ กำไรโตนะครับ หลักพันเปอร์เซ็นต์เลย คือ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ เอ เอช ก็คือออเดอร์หายไปเยอะเลยนะครับ โอเค นะครับ ก็ มาดูของ หยวนต้ากันนะครับ นี่ อ๋อ แม้ธุรกิจที่โปรตุเกสนะฮะ โอเค อ่ะ แต่ว่ากำไรนะครับ ก็น่าจะ เติบโตนะครับ น่าสนใจเพราะว่าเข้าสู่ช่วง turnaround นะครับ พี อี ก็ไม่แพงนะฮะ โอเค มาดู กิมเองนะครับ โอ้ คิว สอง อ๋อมีหน้านะครับ เราเห็น เอ่อ ต้องเรียกว่า ตัวราคานะครับ ราคามันเริ่มอ่อนๆตัว แต่ก็คือ คิว สอง นะครับ ชะลอตัวนี้เองนะครับ โอเค แต่ว่าทั้งปีนะครับ ก็น่าจะ เติบโตขึ้นนะครับ โอเค ก็คือรายอื่นนะครับ เขามีปัญหาแต่ว่าเราเนี่ย โอเค ส่วนเรื่องของราคาเหล็กนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้กระทบอะไรมากนะครับ แล้วก็ ปัญหาชิปฮะ โอ้โห แต่ว่า นี่คือชิปที่มันหายไปจากตลาดนะฮะ โอเค ก็ ต้องเรียกว่ายังมีคำสั่งซื้อปกติกันนะ กระทบนิดๆหน่อยๆ ก็ไม่น่า ไม่น่ากลัวอะไรนะครับ นี่ กำไรเนาะอ๋อเนี่ยปีที่แล้วนี่คือขาดทุนหนักมากนะครับ ในเรื่องของ auto นะครับ ก็คือเริ่มเริ่มมีการขยับฟื้นตัวขึ้นมานะครับ โอเค แล้วก็ <coughs> ต้องเรียกว่า รถนะครับ ก็ยังพอขายได้ แต่ว่าหลักๆ ขายได้เพิ่มเป็นพวก Isuzu Ford Mazda นะฮะ พวกนี้รถกระบะทั้งนั้นเลยนะครับ คือเรื่องของ global นะฮะ เรียกว่าทั้งโลกเนี่ยก็คือถือว่า อืม พอไปได้นะ ก็ไม่น่า ไม่น่าห่วงอะไรนะครับ โอเค มาดูของ Z กันบ้างนะครับว่ากำไรเนี่ยยัง ยังโตได้ไหมนะครับ ส่วนใหญ่ก็อันนี้ก็มองว่าปีนี้ก็ก็กำไรก็จะเติบโตได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เอ เอช จะจะโตได้แรงกว่านะครับ โอเค ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือกลุ่ม อิเล็กทรอนิกส์นะครับ อยู่ไหนแล้วเนี่ย เอส ซี บี บทวิเคราะห์นะฮะ หายไปแล้วฮะ <laughs> โอ้ยตายนี่นะครับ พวกกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ถือว่ามีความวิ่งมาค่อนข้างแรงนะครับ โดยเฉพาะตัว Delta นะฮะนี่คือวิ่งมาแทบจะทำ all time high แล้วนะครับ พร้อมด้วยกำไรนะครับกำไรกำไรที่เติบโตขึ้นนะครับ คือ Delta เนี่ยกำไรก็คือเติบโตมาจากการที่เขาไปทำชิปนะครับ เกี่ยวกับพวก เอ ไอ นะครับ แล้วก็รถยนต์ อี วี มากขึ้น ซึ่งก็เป็นเทรนด์นะครับ เป็นเทรนด์ของธุรกิจยุคนี้แหละนะครับ แล้วก็น่าจะเติบโตไปได้อีกหลายปีนะครับ เพราะว่ายังยังมี demand ค่อนข้างค่อนข้างสูงนะครับ ทีนี้มาดูว่าเขาประมาณกำไรยังไงกันบ้างนะฮะ ปีนี้นะครับก็จะโตสัก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็อาจจะโตไม่เยอะนะครับ แต่ว่าไปโตเยอะปีหน้า โอ้ น่าสนใจนะครับ กำไรต่อหุ้น เจ็ด บาทเลยเหรอนะครับ ถ้า พี อี สิบ เท่าก็ เจ็ดสิบ นะครับ สามสิบ ก็ เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ สองร้อยสี่สิบ เอ้ย สองร้อยสิบ บาท เฉียบจริงๆฮะ ซี จี เอส บอกกำไรโตนะฮะ ถ้าไม่รวมกำไรอัตราแลกเปลี่ยนก็โต หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Gross Margin ดีขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็ขายบริหารนะครับ แพงขึ้นเพราะค่าระวางเรือ <laughs> โอเค อันนี้แบบคือ conservative หน่อยเนาะนะครับ ก็ให้ พี อี ประมาณ สามสิบ นี่แหละนะครับ นี่ขนาดเอากำไรปีนี้มาคิดแล้วนะฮะ โอเค ก็คือเป็นหุ้นที่ ใช้ข้อสรุปกับเขาว่า ดีแต่แพงนะครับ Delta Hana เค ซี อี นะครับ มาดู เค ซี อี ก่อนนะครับ จะเป็นหุ้นที่ออกแนวจะวิ่งแรงนิดหนึ่งนะครับ ปีนี้ก็กำไรโตนะครับ เกือบ เท่าตัวนะครับ ปีหน้าก็โตต่อ เนี่ยผมพลาดตัวนี้อันหนึ่งก็คือ ไปกังวลเรื่องของราคาทองแดงนะครับ แต่กลายเป็นว่างบออกมาเนี่ย ทองแดงที่มันขึ้นขึ้นเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับพี่เขาเลยนะครับ โอเค ถามว่าทำไมมันถึง ไม่ส่งนะครับ เพราะว่าเขาขยับไปทำสินค้าที่มาจิ้นสูงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ก็เลยทำให้สามารถ ผลักภาระนะครับ ผลักภาระออกไปได้นะครับ ปีนี้กำไรจะโตเยอะเนาะนะครับ เนี่ยอัตรากำไรก็ยังมีแนวโน้ม เพิ่มขึ้นได้อีกนะครับ มาดู คำอธิบายกันเนาะ เนี่ยอุปสงค์ยังแข็งแกร่งนะครับ คำสั่งซื้อก็ยัง โอเคนะครับ แล้วก็ขึ้นราคาไปแล้วนะครับ ทองแดงคือไม่ได้กระทบอะไรกับพี่เขาเลยนะครับ แต่ผมจำได้ฮะ ให้เราไปยึดติดภาพในอดีตเนาะ นี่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  ช็อตนี้ เนี่ยขึ้นมาแรงๆเลยนะครับ แล้วก็ ทองแดงขึ้น ทองแดงขึ้น กำไรก็หายนะฮะ แต่รอบนี้กลายเป็น ทองแดงขึ้น อ่ะ ไม่ ไม่ ไม่ได้กระทบอะไรนะฮะ ถือว่ามีความ แปลกดีนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ตึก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 ฮาน่าฮะ ปีนี้ก็โตนะครับ ปีหน้าก็โตนะครับ ก็คือเศรษฐกิจโลกกลับมานะครับ แล้วก็เรื่องของ ดีมานด์ความต้องการพวกนี้นะครับ ก็ ก็เริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะฮะ ข้างบ้านมาทำอะไรกันนะฮะ โอเค ก็เลยวิ่งกระจุยกระจายอย่างที่เห็นเนาะนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ขอ เขาบอกว่าปิโตรเคมีนะครับ ส่งออกเยอะนะครับ ก็หยิบมาสักตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่กำลังมีประเด็นเลยก็คือ จี ซี ฮะนะครับ โอ้กำไรก็ ก็ฟื้นจริงๆนะนะครับ แต่ว่าราคาไม่มานะ ถ้าไปดู สเปรดนะนะครับ อ่า อันหนึ่งที่เราดูนะครับ พวก พวกสเปรดเนี่ย ให้เราเข้าไปดูของ เอส ซี บี Research นะ นะครับ นะครับ โอเค แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับ ตัวที่บทบทวิเคราะห์นะครับ เนี่ย มีมาทุกวันอะโอเค มันอาจจะกำไรดีนะครับ แต่ว่าราคาอาจจะ drop ลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่าตัว spread นะครับ นี่น้ำมัน น้ำมันขึ้นนะนะครับ ค่าการกลั่นขึ้น เนี่ยบ้านปูอาจจะได้ประโยชน์เพราะว่าราคาถ่านหินกับแก๊สธรรมชาติวิ่งทุกวันนะฮะนะครับ แต่ว่านะครับพวก spread พวกนี้นะแนปท่าลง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  มีขึ้นอยู่ตัวเดียว aromatic นะฮะ แล้วก็ไอ้โพลีเอทิลีนกับแนปท่าก็ drop นะฮะ พี วี ซี ก็ยัง drop นะครับ โอเค ลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยดีกับกลุ่มปิโตรกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันมีประเด็นนะครับ ก็คือตัวไอ้ พี ที ที จี ซี นะครับ เมื่อวานเพิ่งไป take over มานะครับ take over ตัว ตึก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 นี่นี่นี่ จี ซี เพิ่งไป take over ตัวปลายน้ำนะครับ ที่เยอรมันมานะครับ เขาบอกว่าใหญ่นะครับ ใหญ่เกินที่จะมองข้ามเลยทีเดียวนะครับ นี่ คือให้ซื้อนะนะครับ แต่ว่าอาจจะมี drop ๆนิดนึง คือต้นทุนเนี่ยทรงตัวนะครับ นี่ อันนี้เป็นเรื่องธุรกิจสารเคลือบนะครับ ใช้เงินเกือบแสนล้านเลยนะนะครับ เนี่ยแสนห้าหมื่นแต่ว่าโชคดีที่ไม่ได้เพิ่มทุนอะไรนะครับ เพราะว่าเพิ่งไปขาย อ่า พี ที ที เอ้ยไม่ใช่ ขาย จี พี เอส ซี นะครับ ก็จะได้เงินมา สองสามหมื่นล้านนะครับ ที่เหลือก็คงเป็นกู้ยืมแหละนะครับ ใช้ใช้กู้ยืมบริษัทเอานะครับ โอเค ก็คือจะไป High Value นะฮะ โอเค ก็คือมันจะบุกนะครับ บุกไปที่ตลาดยุโรปด้วยนะครับ ตึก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  ใช้ตัวนี้นะฮะ กำไร อันนี้มีกำไรตลอดนะครับ สองสามพันล้านอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้นะฮะ อาจจะมีเรื่องหนี้ หนี้กดเข้ามานิดหนึ่งนะครับ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่นี่นี่เขาบอกว่าเมื่อกี้ที่เราดูราคากันเนาะนะครับ แต่ว่าคือตอนนี้ส่งออกเยอะนะครับ แต่ว่าครึ่งปีอาจจะเห็นกำไรนะครับ แต่ว่าครึ่งปีหลังกำไรอาจจะเริ่มหายไปนิดนึงนะครับ ก็คือเรื่องของตัวไอ้น้ำมันนะครับ ที่เป็นขาขึ้นนะครับ อาจจะแบบเฮ้ยกำไรสต็อกมีปัญหาหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ราคานะครับ ราคาลดลงนะครับ นี่ราคา พี อี พวกพลาสติกเนาะ คือส่วนต่างลดลงอะว่างั้นเถอะนะครับ เนื่องจาก พวก aromatic drop ลงนะครับ แล้วก็ยอดขาย olefin ก็ drop ลงไปด้วยนะครับกำไรก็อาจจะ drop ลงไปนิดนึงนะครับสำหรับ หุ้นตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับก็เขาก็แนะนำนะครับอยู่ สาม ตัว โอ พี คือ outperform นะนะครับ ก็คือ น่าน่าสนใจนะฮะ กำไรปีนี้นะครับอาจจะโตเยอะนะครับ แต่ปีหน้าเนี่ยเขามองกันว่าเอ๊ะกำไรมันจะ ลดลงหรือเปล่านะครับ เพราะนั้นเราก็เลยเห็น สถานะแบบ ขายก่อนได้เปรียบนะฮะ <laughs> ราคาก็เลยอาจจะไม่ค่อยไปไหนนิดนึงนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้เนาะนะครับ ก็ จะเป็นการมาดูพวก หุ้นที่ หนีจากโควิดนะครับ ก็คือไปเล่นเป็น global play ไปเลยนะครับ ว่าเออเขาเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็ คือดูจากยอดการส่งออกนี่แหละนะครับ ยังเหลือตัวเนาะเมื่อกี้ บ้านปู พอดีเห็นราคาน้ำมันกับไอ้นี่มันปรับตัวขึ้นเยอะดีนะครับ ก็ ก็ยังปรับตัวนะครับ อันนี้อันนี้คือประกาศเพิ่มทุนเนาะนะครับกำไรก็ drop ลงมา แล้วก็แต่ราคาน้ำมันเนี่ย ถ่านหินมันยังวิ่งวิ่งอยู่นะครับ ราคาหุ้นก็เลย เริ่มมีการขยับขึ้นมานะฮะ ประมาณนี้ แหมช่าง ยอดเยี่ยมจริง นี่ขนาดยังไม่มี X อะไร ราคาลงมารอรอก่อนแล้วนะครับ โหดร้ายจริงๆนะครับตัวนี้ โอเค ก็เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ